ปัจจุบันกรุงเทพมหานครกำลังเผชิญกับปัญหาการจราจรที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ผู้ใช้ถนนต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปกับการจราจรที่ติดขัด นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบไปถึงการใช้พลังงาน การปล่อยมลพิษ คุณภาพชีวิต และความสุขมวลรวมของประชาชนอีกด้วย ปัญหาดังกล่าวทำให้รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญในการพัฒนาโครงการระบบโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมขนส่ง โดยเฉพาะระบบขนส่งมวลชนทางราง เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจร และพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน อันเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี โดยรัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคม และการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.เร่งรัดดำเนินงาน โครงการรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี และโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรง บรรจุอยู่ในแผนปฏิบัติการด้านคมนาคมขนส่ง ระยะเร่งด่วน พุทธศักราช 2559 หรือ Action Plan กระทรวงคมนาคมและรฟม.ได้เร่งดำเนินงานโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลืองตามขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้สามารถดำเนินการคัดเลือกเอกชน เข้าร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ ตามพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ พุทธศักราช 2556 ได้ตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด โดยกิจการร่วมค้า BSR ประกอบด้วยบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน ซึ่งมีความพร้อมทางด้านการเงินและบุคลากร และพันธมิตรที่แข็งแกร่ง อย่างบริษัทซิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชน มีประสบการณ์ในการก่อสร้างโครงการระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานขนาดใหญ่ และบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ที่มีศักยภาพด้านระบบไฟฟ้าและเครื่องกลได้เข้าร่วมประมูลในโครงการดังกล่าว และในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2560 ได้มีมติเห็นชอบผลการคัดเลือกเอกชน และร่างสัญญาสัมปทาน โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแคราย มีนบุรี และโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรง ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ให้กิจการร่วมค้า BSR เป็นผู้ดำเนินงานทั้งในส่วนของการก่อสร้าง และการเดินรถทั้งสองสายด้วย สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแคราย มีนบุรี มีระยะทาง 34.5 กิโลเมตร จำนวน 30 สถานี เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างจังหวัดนนทบุรี กับกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก โดยเริ่มต้นจากสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี บนถนนรัตนาธิเบศร์ใกล้แยกแคราย เลี้ยวซ้ายผ่านถนนติวานนท์ก่อนเลี้ยวเข้าถนนแจ้งวัฒนะ เชื่อมต่อถนนรามอินทรา ถนนสีหบุรานุกิจ ไปสิ้นสุดปลายทางที่สถานีมีนบุรี บนถนนรามคำแหง ตลอดเส้นทางโครงการเดินรถจะครอบคลุมการเดินทางทั้งในเขตที่พักอาศัย สถานที่ราชการ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา โรงพยาบาล และศูนย์การค้าหลายแห่ง เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการ โดยเฉพาะการเดินทางสู่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการขนาดใหญ่ และบุคลากรจำนวนมาก นอกจากนี้เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพู สามารถเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้า และระบบขนส่งมวลชนอื่นๆ อีกถึง 4 จุดคือ 1. สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ตั้งอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์บริเวณข้างศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นสถานีสำหรับเปลี่ยนเส้นทางระหว่างรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรม หรือรถไฟฟ้าสายสีม่วง 2. สถานีหลักสี่ตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะ ใกล้กับบริเวณศูนย์การค้าไอทีสแควร์เป็นสถานีสำหรับเปลี่ยนเส้นทางระหว่างรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับสายสีแดง ช่วงบางซื่อรังสิต 3. สถานีวัดพระศรีมหาธาตุตั้งอยู่บริเวณวงเวียนอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ เป็นสถานีสำหรับเปลี่ยนเส้นทางระหว่างรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงหมอชิด สะพานใหม่ คูคต 4. สถานีมีนบุรี ตั้งอยู่ในพื้นที่ศูนย์ซ่อมบำรุง บนถนนรามคำแหง ใกล้กับแยกร่มเกล้า เป็นสถานีสำหรับเปลี่ยนเส้นทาง ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีชมพู กับรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์มีนบุรี โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรง มีระยะทาง 30 กิโลเมตร จำนวน 23 สถานี เริ่มต้นจากบริเวณจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชมงคล ที่แยกรัชดาลาดพร้าว ไปตามถนนลาดพร้าว จนถึงแยกบางกะปิ หลังจากนั้นเลี้ยวขวาไปตามทิศใต้ ตามถนนศรีนครินทร์เชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชน 2 สาย คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม บริเวณแยกลำสาลี และโครงการรถไฟฟ้าสายเชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริเวณทางแยกพระราม 9 จากนั้นแนวเส้นทางจะไปตามถนนศรีนครินทร์ผ่านแยกพัฒนาการ แยกศรีนุช แยกศรีอุดม แยกศรีเอี่ยม จนถึงแยกศรีเทพา ก่อนจะเลี้ยวไปทางทิศตะวันตก เข้าสู่ถนนเทพารักษ์ ไปสิ้นสุดเส้นทางบริเวณจุดเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงแบริ่งสำโรงที่สถานีสำโรง โดยโครงการรถไฟฟ้าทั้งสองสายคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการในปี 2563 และจะสามารถรองรับการเดินทางของประชาชนทำให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางที่เชื่อมโยงครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล นับเป็นความสำเร็จอันเกิดจากความร่วมมือกันของทั้งภาครัฐและเอกชนในการผลักดันการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมขนส่งของประเทศเพื่อแก้ปัญหาการจราจรจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน ให้ประเทศไทยมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน